เอาจริงๆตอนที่ย้อนกลับไปดูเนี่ยแอนิเมชันเรื่องนี้มันก็ slow burn อยู่ในระดับหนึ่งเพราะมันก็จะดำเนินเรื่องไปแบบเรื่อยๆค่อยๆป้อนข้อมูลค่อยๆทำให้เรารู้สึกไปกับตัวละครในสองชั่วโมงเนี่ย มันก็มีซีนซึ้งๆโผล่เข้ามาเหมือนกันแล้วก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นมากมายเลยแหละ แต่จุดที่มันกินใจมากๆเลยอ่ะคือช่วงท้ายของเรื่อง อันนี้ spoil นะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูขอแนะนำให้ลองไปดูสักครั้งหนึ่งก่อน โอเคถือว่าบอกกันแล้ว จุดที่มันกินใจเนี่ยมันคือช่วงท้ายของเรื่อง ตอนที่โชยะนั้นยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ซีนมันจะใกล้เคียงกับตอนที่โชยะน่ะยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนในช่วงแรกเรื่องแต่ในตอนนี้ กากบาทบนหน้าของทุกๆคนเนี่ยมันเริ่มค่อยๆลอกหายไปทีละอัน เพื่อจะสื่อถึงว่า เขากลับมาเชื่อแล้วว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่มีคุณค่าอีกครั้งหนึ่ง เขาให้อภัยตัวเองในแบบที่ไม่จำเป็นต้องลืมอดีต แต่เลือกที่จะไม่ให้มันมาลากเขากลับไปดิ่งอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมว่ามันคือโมเมนต์ที่ สวยงามมาก